มาสรุปผลงาน สรุปผลงานเมื่อคืนครับพี่น้อง ปลาดุก สวัสดีครับผม มันหยุดครับออกนอกสถานที่แล้วครับมื้อนี้มาพร้อมกับ เบ็ด ประมาณสาม สามสิบคันครับ อันนี้ ของน้าอ้วนเพิ่นสามสิบห้าคัน อีกยี่สิบคันอยู่พุ่นครับ เอ่อมื้อนี้เสียยอดเท่าไหร่ดียังไม่รู้เลยก็ติดตามนะครับ เบิ่งหมายกันครับ หมายเก้าหมายเก้า เคยได้แหละ เบิ่งครับ ใส่เสร็จแล้วครับ รอลุ่นมืดๆผลอีกทีนึงครับค่อยมายาม ปลาเขาเพิ่งงามงาม แสงอาทิตย์กำลังรับขอบฟ้าแล้ว ไม่ได้ยุ่งกับปลาเขาเพิ่นหรอกครับนี่ครับ ใส่ข่างคล้องข้างๆห้วยเนี่ยฟังพุ่นกับแม่นฟัง พุ่นกับแม่นอีกปลาเขาเพิ่นครับ ใส่เบิดครับยังเหลืออีกอยู่ เหลือไปจะคันดอก บ่ฮอดสิบคันดอก ไปครับค่ำๆพุ่นละ มืดจักหน่อยค่อยมายามมึงอีกทีนึง ไปครับ ไปครับพี่น้อง อัน นั่งพักแป๊บนึงแล้ว ต้องไปยามมึงน้าอ้วนกำลังพูด กูคนละหม่องไปคนละทางครับ ไปครับลองเอาครับพี่น้อง คันนี้มีหลุ่น ใจเย็นๆนะ หมานครับหมานครับ ตกนี่ครับ เฮ้ยเฮ้ย พี่น้องเห็นว่า อึ๊บ โอ้ย หวานเจี๊ยบอีกแล้ว นี่ ก่อนที่นั่งพักกินน้ำครับ ยังมีตัวให้รุ่นอยู่ โอ้ยลูกออส เออ นี่พอได้อยู่ ดีดีกว่าบ่ได้ ก่อนกินน้ำไปไปพักพัก เอาครับ ก่อนนอน ยังพอมีตัวอยู่ โอ้เบ็ดคันบักไง ตัวสำนีบ่ มันหมานก่อนนอนมื้อเช้าครับว่ากันไหมดื้อ ไป มาเดียมเช้าครับ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ได้ยินข่าวไล่รถ พอดีเจ้าของที่นาเพิ่น มาหมื่น มองใดๆนี่แหละ ว่าถามว่าได้บ่ ไปว่าพอได้อยู่ครับมันก็ได้นิดๆหน่อยๆคือบ่มันบ่หมานคือเก่าตะกี้ซั่นนะ เพิ่นมาอั่น ลกหญ้า ออกจากกล้า เข้าเพิ่น ก็ได้ได้ยินคำตอบว่า เขาช็อตกันว่าซั่นว่า แหมมึงเอ้ย เพื่อ ช็อตเพื่อ เออ คนหาอยู่หากิน มันสิได้อยู่มันสิได้กินหรือ เออ แล้วบัดทีนี้ พวกคุณจะกิน ที่เดียวติ มันก็แม่นอยู่ในพื้นที่ของคุณมันก็ยังว่าแหละว่า ไอ้โง่ข้างนอกก็มีนะครับเยอะแยะเลยนะครับข้างนอก ที่ทางเข้ามาเนี่ย ก็ว่าเออดักก็ดักไปบ่เป็นหยังดอกแต่ว่าถ้าพวกเทศกิจอิหยังเขามาเห็นของทางรัฐเขามานะ รัฐบาลเขามาเขาเห็นเขาสิว่าที่จับที่รื้อจั่งใดก็แล้วแต่เขาแต่ว่าการช็อตเนี่ยมันผิดกฎหมายมากกว่าใส่รอบนะครับใส่รอบไอ้โง่ที่ขวางคล้องเอาไว้นะครับ พูดถึงว่าก็ เสียความรู้สึกมากๆเลยครับ ไปครับกลับเบ็ดกลับบ้านดีกว่า คือเสียบ่ได้ดอกเบื่อนะ ไปครับไปไป เขียดแน่นอนไอ้แม่งอยู่คือเก่าอยู่ โอ้ย สุดท้ายก็ ความจันไรของคน มันก็ต้องมีเหลือมั่งแหละครับพี่น้อง ซอดไก่มันซอดไป พูดถึงว่าก็มันก็บ่หนานะ มันเป็นของสาธารณะไอ้โง่ก็เยอะแยะไปหมดเลย เอาเบิ่งคันนี้ครับ คันสุดท้ายพอดีใส่ละอุ้ย อู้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  ใส่ละตัวมันนะโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว เออเอาไปซะหามึงเอ้ย อืม <laughs> เกือบมันหลุด เช้านี่ ตัวเดียวก็เอาละ พอได้ปนพี่น้อง เฉียดแห้งไหลย่านสุมาสัตว์นั่นแหละ ไปเบิ่งอยู่บ้านครับสรุปแต้ม มาสรุปผลงาน สรุปผลงานเมื่อคืนครับพี่น้อง บ่กล้าจกดอก ย่านปลาเค็งปัก ปลาดุก หมดยัง หมดแล้ว ง่าย มาดู นี่แหละได้แค่นี้แหละ บิ๊กไซส์หายไปไหนหมดก็ไม่รู้
ตัวนั้นเด็ดแล้ว
อืมเด็ดให้มันเด็ดไป